สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พ้อกับออนมาลาคนเดิมคนเก่าได้อค่ะ มื้อนี้บ่มีหยังค่ะ มานั่งเล่นอยู่สาค่ะ <laughs> พาพี่น้องมาเบิ่งงูค่ะ ตอนนี้มันมีเป็นครอบครัวเลยค่ะ มีเห็นอยู่นี่ประมาณสี่ตัวค่ะ ตัวใหญ่สองตัว ตัวน้อยตัวหนึ่งค่ะ ก็เลยพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งค่ะ <laughs> ต่อไปเห็นก็เป็นตาย้านนะคะ ปล่อยหกบ่ได้เลยค่ะ ตอนนี้มันมื้อนี้มันแดดออกเนาะค่ะ มันก็มา sunbathe อยู่ค่ะ <laughs> เห็นผู้ๆโผล่มากวนเขา ก็เลยจะต้องมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งค่ะ อันที่เห็นอยู่นี่คือมีลูกอยู่สองตัว อาจจะหลายกว่าสองตัวแล้วค่ะแต่กี้จะเห็นตัวเดียวเนาะบัดนี้เห็นเลยว่ามีพ่อกับแม่ค่ะ มีพ่อกับแม่แต่ว่าตัวแม่มันถ่ายบ่ทันค่ะ ตัวพ่อมันถ่ายทันค่ะ sunbathe อยู่พุ่นคิดว่าเป็นตัวพ่อเนาะเพราะว่าตัวมันออกขาวๆจักหน่อยนะตัวแม่มันจะออกดำๆแล้วก็ตัวใหญ่ก็ตัวเถิกจักหน่อยนะคะเนาะ <laughs> ก็เลยพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งค่ะ Scary. จะจอบเบิ่งว่าจะถ่ายติดลูกมันบ่เพราะว่ามันจะอยู่กอหญ้าที่อ่อนเคยถ่ายแม่มันน่ะค่ะ อันตอนมาเห็นสองถ่ายบ่ทันค่ะ แล้วบางนึงนี่ก็ถ่ายให้เบิ่งอยู่แต่ว่ามันบ่เห็นคัก ตอนนี้ก็เลยจะไปถ่ายเบิ่งอีกว่ามันจะเห็นคักบ่ <laughs> Sorry, we eat all the egg, duck egg.
You think so?
กระต่าย
There are two. There's hundreds. There's two big snakes here this afternoon.
Yeah, no.
They are on the bottom. They just quickly go in.
Yeah.
And there's a big one in there. Fucking hell, I've never seen so many.
Ready? Shh. Look inside. You don't know what is this sunbed there. <laughs> Not see any. We see the sunbed here. The mom and dad, isn't it? Family. From 1 to 2, from 2 to 3. You see one sleep here, look. There, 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 there.
Behind you, on, behind you.
Huh?
You idiot, they're there.
No, no, big one there.
You idiot, they're just behind you.
I can't. The big one there. Look. Boy, mom. Look. This mom here, mate. Look. เห็นไหม Huh? Look, this one different color and the one. Look. Ooh. <laughs>
Inside.
Still on the lily there. They not move on the lily pad. ค่ะลูกเขาค่ะลูกตัวหนึ่งปกติจะมีสองตัวอย่างตัวหนึ่ง นี่เป็นชุดไปสวนค่ะ ชุดไปสวนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ คล้ายๆกับบ้านเฮาก็จะแต่งตัวดีๆไปเฮ็ดสวนก็บ่ได้มื้อนี้ก็จะไปไถ ไถรถไปไถแล้วก็ไปพรวนดินค่ะ เดี๋ยวหญ้ามันก็จะขึ้นแล้วก็จะเอาผักที่เฮากาไว้นะคะ ลงไปปลูกค่ะ เบิ่งดูค่ะ <laughs> วิวงามบ่ค่ะ วิวแถวบ้านอ่อนนะคะ งามบ่ค่ะ งามบ่ มื้อนี้อากาศดี ลมน้อยๆค่ะ ก็เลยย่างเบิ่ง มื้อนั้นมาก็จ้ำเลยค่ะ กระโดดตกใจ เห็นทั้งแม่เห็นทั้งลูกแม่ก็ตกใจเนาะ แตะกี้จะเห็นแต่แม่ แต่ว่าสาปลาก็บ่ค่อยเห็นนั่นปลาปานใดค่ะ เห็นอยู่ตัวหนึ่งบ่อนขึ้นมา เอองูเอาไปกินหมดแล้วก็บ่รู้แต่พัดงูมาอยู่นี่ปลาก็เริ่มหายไปคือกันค่ะ อันอีฮวกน่ะแต่กี้หลายหลายค่ะ เดี๋ยวนี้ก็เหลือน้อยลง สงสัยงูมันกินมา งูก็อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นค่ะ แต่ว่าตอนนี้เบิ่งอีฮวกค่ะ อีฮวกมันเล่นน้ำขึ้นมาหายใจป๊บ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 เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนี่ค่ะ <laughs> มันเล่นแบบเป็นกลุ่มเลยช่วงนี้ ค่ะ ปีหน้านี่ย้านแต่หลายเป็นหยังนะงูเนาะ อันนี้จากตัวหนึ่งมาสองจากสองมาสามอยู่ ไอ้ฮวกหลายๆก็ยังน้อยๆนึงค่ะ สงสัยมันกินไอ้ฮวกมั้ง ปลาก็บ่ค่อยเห็นค่ะ มันก็จะกินปลานำคือว่าล่ะ <laughs> มีแหล่งอาหารอยู่แถวนี้มันก็มักเป็นหยังไหมค่ะ คลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะมัก เด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ออน Mala Lifestyle นำเด้อค่ะ <laughs> คลิปงูน่าฮักน่าฮักค่ะอยู่ระหว่าง อยู่รอบสาเฮานี่แหละค่ะ บ่ได้เอามาเลี้ยงนะค่ะ มันมาเองจากธรรมชาติแต่กี้ก็เห็นตัวเดียวหนึ่ง เดี๋ยวนี้ก็เห็นสองเห็นสามเห็นทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะ ลูกสองตัว พ่อกับแม่อยู่คนละข้างเลยค่ะมื้อนี้ เห็นทั้งพ่อทั้งแม่เลย ค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ออน Mala Lifestyle นำด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ